สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ แม่มะลินะคะ ได้มาทานส่วนแบ่งนะคะ คะแนนของคุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ ดูคุณยายเรานะคะ พูนตะกร้าเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีแม่พระพ่อพระนะคะ ท่านแวะเข้ามาเมตตานะคะ แก้มด้วยยานะคะ คุณแม่จ๋าแก้มด้วยยานะคะ แม่มะลินะคะ ไม่ใช่แม่เจ้าคุณนะคะ รูปร่างสูงโปร่งเลยนะคะ ส่วนแบ่งคุณยายนะคะ ได้มาทานแล้วนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋ากราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ แม่มะลิก็จะมาทานตอนเช้านะคะ เป็นส่วนแบ่งนะคะของทุกวันเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยนะคะ ท่านรวยแล้วก็ขอให้ท่านรวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาไม่เคยลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ก็เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นความเมตตานะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เมตตาเข้ามานะคะ ช่วยให้คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ได้ค่าน้ำมันไปตัดหญ้านะคะ แล้วก็เจ็บสะสมคะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ เลี้ยงคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋าขอให้ท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะคะ ก็เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็หญ้าอ่อนๆนะคะ ของคุณยายเจ้าคุณนะคะ ตอนเย็นจะมาไลฟ์สดก็จะได้ทานผลไม้ทานหญ้านะคะ อันนี้เป็นแม่มะลิเรานะคะ มาทานส่วนแบ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็แม่มะลิก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ท่านช่วยเมตตาทุกๆคะแนนนะคะ ช่วยเมตตานะคะ แม่มะลิกับคุณยายเจ้าคุณเรานะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า คุณยายก็จะทานต่อนะคะ บ๊ายบายจ้า